สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันจะเป็นตัว Pentel นะคะ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Pentel ตัวรุ่นที่เป็น Android Bl407 นะคะ ก็รุ่นนี้มีอยู่ด้วยกัน 6 สีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของตัวด้ามสีทองนะคะ ก็จะเป็นออกสีทองโทนนี้เลย ตรงนี้นะคะจะเขียนชื่อแบรนด์ของเขา Pentel ไว้นะคะ เราก็เป็นชื่อรุ่น Bl407 นะคะสำหรับตรงนี้อาจจะมีเขียนนะคะตัวนี้นะคะว่า เป็นน้ำหมึก Energel นะคะ ใช้เป็นแบบหมึกเจล ตัวด้ามเป็นตัวทรงกดนะคะ แล้วก็น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกเจลแบบนี้ ลักษณะของสีตัวด้ามนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีทองนะคะ เราสามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ ก็เวลาที่เลเซอร์ชื่อออกมาจะเป็นตัวโทนสีขาวแบบนี้นะคะสำหรับ เวลาที่เราจะหมดหมึกหมดนะคะ เราเปลี่ยนหมึกเนี่ย เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้มาเป็นตัวหมึก Pentel นะคะ 0.7 แถมมานะคะ เป็นตัวด้ามหมึกสีดำนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหมึกแบบ Made in Japan นะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำหมึกน้ำเงินนะคะ เราก็ขนาด 0.5 0.7 หรือว่า 1.0 ได้เลยนะคะ ก็ใครที่กำลังมองรุ่นนี้อยู่นะคะ เราก็ดูอยากรู้ว่าตัวด้ามทองนะคะ เป็นสีแบบไหนนะคะ ก็สามารถดูได้จากในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สีอื่นๆนะคะ เราก็มีลงไว้จนครบแล้วนะคะ ก็สามารถดูในแต่ละสีหรือว่าเป็นตัวคลิปสีรวมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้ามทองนะคะจะทำชื่อได้สีออกโทนขาวแบบนี้สำหรับตัว body กล่องก็จะมาเป็นกล่องหนังนะคะ เป็นโทนดำแดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเป็นบุดำนะคะ ด้านนอกก็เป็นตัวสีแดง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี